ขอบคุณพี่สาวนะครับ
ขอบคุณพี่สาวครับ
ขอขัดจังหวะกันสักนิดครับพี่น้อง ชม นี่ครับมอบรางวัลให้กับสอนรามครับกราบขอบคุณครับขอเวลากันนิด
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณมาก
เอาตอนนี้ครับขอเรียนเชิญผู้ใหญ่กบครับขึ้นมาด้านหน้าเวทีของสอนรามเลยครับ
เชิญ ขอเวลาสักห้านาทีนะครับ
ตอนนี้เลยครับเชิญเลยครับ เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่เลยครับ ขอเวลากันนิดนึงครับช่วงนี้ เดี๋ยวครับเดี๋ยวหารายได้ครับพี่น้อง
สักครู่หนึ่งนะครับ
ครับเชิญเลยครับตอนนี้ด้านหน้าเวทีเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวขอเวลากันสักนิดนึงครับ
ครับ ครับเรียนเชิญผู้ใหญ่กบนะครับ ขึ้นมาบนเวทีนะครับ
ตอนนี้ขอขัดจังหวะการชมกันสักนิดหนึ่งครับช่วงนี้
ขอเวลา
ตอนนี้กำลังเดินทางมาครับ
และก็จะหาเงินเข้าทางวัดนะครับทำบุญนะครับ
มามาแล้ววิ่งมาแล้วใช่ไหมนนท์เดินหน้าไปทีม
อ๋อได้
อ่า เอาครับ เออไหวเลยครับขึ้นทางรถเราได้ไม่เป็นไร
นี่ครับไวด้วย
นี่ครับ
ครับ ครับก็ที่เห็นนี่นะครับเป็นกระทงนะครับ ที่เป็นกระทงการกุศลนะครับหาเงินเข้าทางวัดนะครับทำบุญร่วมกันนะครับ
อ๋อก็จะบอกว่าวันนี้นะคะเป็นงานประเพณีของไทยเราเอ่องานลอยกระทงแล้วก็วันนี้เอ่อเราได้มีกระทงมาประมูลกันแต่เนื่องจากว่าสองใบอะสอนรามเรามีเจ้าภาพแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ใบใบใบใหญ่นั่นนะคะที่เราเห็นด้านบนเนี้ยเป็นของเอ่อคุณอ้อยค้าผ้านะคะ
ครับ
ใบนั้นหนึ่งหมื่นบาททำบุญเข้าวัดเสียงตบมือให้กำลังใจกับคนทำบุญหน่อยค่ะ
อันนี้เป็นเจ้าของแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ส่วนใบที่สองนะคะ ห้าพัน บาทท่านนายกเฉลิมศักดิ์จันจีนายกอบตในคลองบางปะกดก็อยากทำบุญร่วมกับทางวัดใหญ่เรา ห้าพัน บาทขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เชิญบนเวทีเลยครับ
แล้วก็เชิญเชิญคุณอ้อยค้าผ้ากับท่านนายกเฉลิมศักดิ์นะคะ
มารับกระทงไปเลยครับ
รับกระทงกับ
สอนรามครับ
บอกสิว่าเราเป็นใคร
ครับรับกระทงกับพระเอกสอนรามรูปหล่อ
วันนี้ป้ารู้สึกตื่นเต้นมากเลยต้องใช้คำว่าป้าป่ะเนี่ยเจอหนูตั้งแต่เล็กๆจนหนูเป็นหนุ่มแล้วอ่ะ
ขอเสียงปรบมือเลยครับขอเสียงปรบมือนิดนึงครับเลยครับ
เชิญเลยค่ะ แล้วก็น้องสอนรามนะคะจะเป็นคนมอบกระทงให้ไปลอยนะคะ แล้วเออเด็กๆไปไหนหมดอ่ะไอ้ข้างหน้าวิ่งมาช่วยผู้ใหญ่เด็กๆข้างนี้เพราะว่ากระทงใบใหญ่นะคะเดี๋ยวจะเดินไม่สะดวก มาข้างเวทีสองคนนะพี่ยุ้ยด้านหน้า
นี่ครับใบใหญ่หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ถ่ายรูปกันเลยได้เลยค่ะ ค่ะ
อ่าแบงก์ก็กระทงสาย
ค่ะงั้นขอขอวางก่อนนะคะ
กระทงสายชื่ออะไรประกาศด้วยหนู
กระทงสายสวรรค์นะคะรายชื่ออยู่ที่แบงก์อ่ะจ้ะสายสวรรค์ที่หนูแล้วก็ของนายกรับด้วยค่ะของนายกเฉลิม
เออ
ครับ
ศักดิ์เป็นใบนี้นะคะเดี๋ยวก่อนนะคะสตังค์ค่ะเรื่องสำคัญ คือกระทงอ่ะรับแต่สตังค์อ่ะมาให้กบนะคะสตังค์เข้าวัดค่ะตะกร้าใบเนี้ย เออของของของพี่อ้อยจ่ายกับท่านเจ้าวาดแล้วเนาะ ใช่ไหมค่ากระทงจ่ายกับท่านเจ้าวาดแล้วใช่แต่ของท่านนายกอะยังค่ะ ท่านนายก อากระทงอะวางได้ค่ะแต่ฟักตังใส่เป๋าก่อนค่ะ
โอ้โห
ตะกร้าเนี่ยตะกร้าศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ย
เออ เนี่ย
ห้าใบนะคะแบงค์เป็นพยานนะลูก
ครับครับ ครับ
ครบแล้วลูก
ครบแล้วนะครับ
ทีนี้ที่หนูอ่ะกระทงสายสวรรค์รายชื่ออยู่กับหนูอ่ะ
ครับ
น่ะหนูประกาศให้
นี่เหรอครับ
คุณอะไร พรพยง อ่านประกาศ
คุณพรพยงนะครับ อุตสาหการครับ หมายเลขสามอันไหนเอ่ย
ขึ้นมารับนี่แหละค่ะโอ้โหพี่ติ๋วคนสวย
อ๋อครับครับ
เราก็อ่านไม่ออกว่าเป็นใคร
อ่าสอนรามมอบไปด้วยเลยมอบไปเลย
ห้าพัน บาทนะคะกระทงสายสวรรค์อาตังเหรอท่านเจ้าวาดได้รับไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เอามอบเลยค่ะ แบงค์มอบเลยค่ะ ใช่ ดูเล็กแต่สตังค์เยอะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณผู้มีใจบุญทั้งหลายนะคะ แล้วทีนี้แบงค์จะขายกระทง
ครับ
อ่าช่วยกันซื้อนะคะ พี่ติ๋วพี่ติ๋วขอรูปอีกนิดนึง มีใบละห้าร้อย
อ่าสอนรามยืนใกล้ๆหน่อยอ่าอ่าถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยครับ
ขอแจมด้วยได้ไหมอ่ะไม่ได้ออกตังค์อ่ะแต่อยากมีลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอาแบงค์เราประมูลกระทงกันเราขายกระทงกันเลยนะคะ
ครับก็ ส่วนกระทงที่เหลือนี้นะครับก็เป็นกระทงการกุศลเหมือนกันครับ
ใช่
ก็ใครที่ยังไม่ได้ลอยกระทงนะครับหรือยังไม่ไม่ได้เตรียมกระทงมาแล้วก็มาร่วมกันทำบุญกับสอนรามก็ได้ครับเพราะว่าแบงค์
ได้มาทำบุญกับสอนรามเลยนะคะ
ก็ยังไม่มีกระทงเลย
รับกันหน้าเวทีเลยค่ะ
ครับครับ
เอ่อที่ตามมาจากหลายๆจังหวัดนะคะมาลอยที่วันนี้เลยมาลอยตำบลในคลองเราสมุทรปราการนะคะ
ครับ เดี๋ยวเราก็มา ทำบุญกันเรื่อยๆก็ได้ครับ
ได้นะ
แสดงลิเกไปด้วยก็มา
อ่าได้
ครับ
แล้วเดี๋ยวเออ
ถ้าอยากทำบุญก็มาร่วม
ใครมาตรงนี้ก็รับกระทงไปแล้วก็เอาตังค์ให้หนู
ครับ
ส่วนหนูเขาก็จะถวายวัดหมดนะคะ
ครับเดี๋ยวก็กลับบ้าน
อย่างนั้น อ่ะหนูกลับบ้าน
ได้ครับ
คบกันไม่ได้แล้ว
ถวายก่อนโอเคครับ
อ่านะงั้นเอาเอาแค่นี้ก่อน
ครับ
เอา
ครับ
เพื่อจะได้เล่นก่อนนะคะจะได้ชมการแสดงกันต่อไปนะคะส่วนกบเองก็จะไปขายเก้าอี้ต่อนะคะคืนนี้ไม่มีฟรีค่ะข้างหลังก็ยังห้าสิบบาทนะคะช่วยกันค่ะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยค่ะค่าเก้าอี้เนี่ยเราเข้าวัดหมดเลยเพื่อจะมาบูรณะวิหารหลวงพ่อโตกันนะคะ
ไม่ใช่
มีคนเอากระทงแล้วเหรอลูก
เลย อ้าว
อ๋อ เข้าใจผิดเขาขอคืน ราคาเหรอ ให้หนูสอนรามตัดสินใจ วันนี้อยากขายให้แม่ยกใบละเท่าไหร่อ่า
ครับ
มีความรู้สึกว่าที่หัวหนูน่ะเยอะเลยถ้าขายกระทงก็จะมาซื้อกันไหมเนี่ย
เอาไปแล้วเท่าไหร่ครับแจ้งไปเลย
ครับ
หนูตัดสินใจเลย
ครับเดี๋ยวเผื่อใครมาซื้อ
อ๋อครับ
อ่า
ครับก็ใบละสามร้อยแล้วกันครับทำบุญนะครับ
อ่า
เข้ากับทางวัดนะครับ
อันนี้สวยขนาดนี้สักห้าร้อยดีไหม ดูการทำเดี๋ยวดูฝีมือเขาทำดิ
นี่ครับ
ครับ
เนาะ
ทำสวยมากครับ
สวยมากนะ
ก็ช่วยกันทำบุญนะครับฝากกันไว้ด้วยครับ
ได้ได้แล้วเดี๋ยวก็ติดต่อกับน้องแบ๊งค์สอนรามน้ำเพชรของเราเลยนะคะ
ครับเสียงปรบมือ
ส่วนกบเองก็ขอลาก่อนสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวใครจะซื้อกระทงตรงนี้เดี๋ยวไปติดต่อลุงป๊อกครับ ได้มาลุงป๊อกอยู่ข้างๆนะครับ
เลย
แล้วก็ช่วงนี้ ชมสอนรามแสดงในเรื่องเลย พูดแล้วก็ไปแล้วเดี๋ยวร้องกระต่ายว่าจันทร์ นะครับได้ชมกันต่อไปเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ผมมี